สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจ้าโออีกแล้วนะคะ จากช่องมิตซูสายเปย์ค่ะ วันนี้นะคะเจ้าโอจะนำตัว Xpander ตัว จี ที นะคะ มาให้กับท่านผู้ชมได้รู้จักกันนะคะ ว่าเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว XPANDER GT ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีนะคะ จะมีสีเทา สีบรอนซ์ สีดำ แล้วก็สีขาวนะคะ สีขาวราคาจะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทค่ะ อ่ามาดูกันนะคะว่าจะโอให้อะไรกับลูกค้ากันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะก็ด้านหน้าที่ฝากระโปรงนะคะ เราก็จะติดโลโก้ Xpander ให้กับลูกค้าค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะกระจังหน้าด้านหน้านะคะ เป็นตัวแบบเอาผ่านนะคะ ก็ซึ่งตัวนี้ลูกค้า request มาอยากได้เราก็จัดให้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ เรามาดูกันที่ด้านข้างต่อนะคะ ว่าเราให้อะไรลูกค้าบ้างค่ะ อ่าตัวนี้นะคะเราก็จะให้กันสาดให้กับลูกค้า ติดฟิล์มเซรามิกรับประกัน สิบ ปีนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ ว่าจะเอา สี่สิบ หกสิบ หรือ แปดสิบ ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ ก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน นี่นะคะ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้ก็เราใส่สเกิร์ตให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อเดิมมาจากโรงงานนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็ตัวนี้ ติดสเกิร์ตด้านล่างนะคะ แล้วก็เราจะมีประตูไฟฟ้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ก็จะการใช้ kick sensor นี่นะคะ ใช้เท้าเตะหนึ่งทีก็เปิดเลยนะคะ แล้วเราก็ให้พรม หกดี ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็มีถาดท้าย นี่พรมสวยไหมคะอ่า ก็ปิดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนะคะ ว่าภายในข้างในเราแถมอะไรให้กับลูกค้าบ้าง มากันเลยค่ะ อันนี้คือภายในรถนะคะ ภายในรถก็คือจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัว cruise control บนพวงมาลัยนะคะ ปุ่มปรับเสียงรับสายวางสาย เราสามารถที่จะทำบนพวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะเราแถมกล้องให้กับลูกค้าด้วยเป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ แล้วก็จะมีจอหน้า จอหน้าไม่พอเราแถมจอกลางให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ระบบภายในนะคะก็จะเป็นแบบ มีฮีเตอร์ด้วยแล้วก็ cool ด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ๋อลดลม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายต่อ ยู เอส บี Fast Charge ด้วยนะคะ ให้กับลูกค้า ระบบตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ ซี วี ที มี Auto Hold แล้วก็เป็นเบรกไฟฟ้าค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปรีวิวตัว XPANDER ตัวนี้นะคะ จะบอกว่าทั้งหมดนี้นะคะ เราแต่งให้กับลูกค้าฟรีนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง แปด แปด สอง เก้า หก ห้า หก เดี๋ยวโอจะทิ้ง ลิงก์ไลน์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ